ช่วงผลผลิตระยะ 90 วันขึ้นไปจนก่อนตัดอะครับ มีอะไรต้องระวังอีกบ้างไหมครับแล้วอย่างนี้ไอชุดน้องมันโดนปุ๋ยซัลเฟตตัวหลังไปไม่เป็นไรเหรอครับ
ก่อนจะเก็บถ้าเกิดว่าเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ เช่นเป็นเน่าคอดิน เป็นเชื้อไฟท็อปต้นแตกยางไหล หรือมีมอดมีแมงมีด้วงหนวดยาวเจาะ ทุกอย่างต้องทำจบนะครับรอ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ช่วงผลผลิตระยะ 90 วันขึ้นไปจนก่อนตัดอะครับ มีอะไรต้องระวังอีกบ้างไหมครับ
ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังหลายอย่างนะครับ เอาง่ายๆก็คือ ชั่วโมงนี้เขาจำกัดในเรื่องของสารพิษตกค้างนะฮะแต่ก็ยังมีเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังก็คือในเรื่องของหนอนเชื้อราไฟท็อปนะที่จะมาทำลายผลผลิตและยังไม่พอในช่วง 80 วันเนี่ยผมเชื่อว่าทุกสวนแหละจะออกใบอ่อนออกมา แน่นอนมันต้องมีพวกเพลี้ยจักจั่นฝอย มันต้องมีเพลี้ยไก่แจ้ มันต้องมีเพลี้ยไฟนะฮะเอางี้ก่อนย้อนกลับมาในเรื่องของผลผลิตก่อน ว่าในลูกของมันเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการจัดการหรือว่าห่วงอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ พอเรามามองในเรื่องของหนอน จริง ๆ แล้วมันเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ที่เราจะต้องหยุดกระบวนการพ่นยาป้องกันกำจัดหนอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความเป็นจริงแล้ว ในสวนของเราเนี่ยมันไม่ได้มีชุดเดียวรุ่นเดียว มันมีทั้งรุ่นพี่และก็รุ่นน้อง รุ่นพี่อาจจะตัดจบในเดือนพฤษภา แต่ยังมีรุ่นน้องที่จะต้องไปตัดในช่วงต้นเดือนมิถุนา เพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยนะต้องเฝ้าระวังว่าถ้าสมมุติว่าเราจะตัด รุ่นพี่นะฮะเราต้องพ่นจบในช่วงที่ 90 วัน พอตัดเสร็จปุ๊บเริ่มสตาร์ทในเรื่องของการพ่น ยากำจัดหนอนนะฮะแล้วก็ยาป้องกันกำจัดโรคต้องพ่นเอาไว้ เพราะ ทุกครั้งที่เราทำการตัดผลผลิตต้องมีการเคาะหนามเช็คหนามกับมือมีดนะมือมีดก็จะไปเคาะเช็ค ทำให้หนามมันช้ำ แล้วช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องยาป้องกันกำจัดโรคต้องมีการพ่นอย่างสม่ำเสมอนะฮะจนกระทั่งว่ามีดสุดท้ายที่เรามองว่าเป็นมวลใหญ่อาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆไม่ต้องสนใจนะมวลใหญ่จะไปจบในช่วงไหนสมมติว่ามันจะตัดอยู่ที่ประมาณ ปลายพฤษภาสมมุตินะฮะปลายพฤษภา นับย้อนหลังกลับมาอีกประมาณ 10 วันนะฮะอีกประมาณ 10 วัน ควรจะหยุดยาป้องกันกำจัดโรคนะครับ แล้วก็ยาป้องกันกำจัด เพลี้ยหนอน โดยเฉพาะตัวยาที่เราเฝ้าระวัง โดยเฉพาะตัวยาที่เขาห้ามนะครับ ต้องหยุดนะฮะไม่งั้นแล้วเวลาเขาไปเช็ค สารพิษตกค้างเนี่ยมีโอกาสเจอได้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกัน นี่คือในเรื่องของผลผลิตนะสองตัวคือยาหนอนยาเพลี้ย ยาโรค นะแล้ว มาว่ากันในเรื่องของใบ แน่นอนว่า เราหลีกเลี่ยงใบอ่อนไม่ได้ เพราะใบอ่อนมีความสำคัญ ในเรื่องของการที่จะ ฟื้นต้นนะฮะใบอ่อนตัวนี้จะไป ฟื้นต้นไปเลี้ยงต้นหลังจากที่ตัดผลผลิตแล้วใบจะได้ไม่เสียไม่ทรุดไม่โทรมบางคนฐานใบดีเนี่ยเขาบอกว่าปล่อยให้เพี้ยจักจั่นฝอยกินได้เลยอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าเกิดว่าบางสวนเนี่ย ฐานใบดีนะฐานใบไม่ดีใบที่ออกมาใหม่เนี่ยมันมีความจำเป็นมากๆที่จะเอาไว้ต่อยอดต่อไป เพื่อที่จะปรุงอาหารมาเลี้ยงต้นจะได้ไม่ทรุดไม่โทรมเพราะฉะนั้นในช่วง 80-90 วันเนี่ยในช่วง 80 วันเอางี้ดีกว่า ต้องมีการพ่น ยาเพี้ยจักจั่นฝอยนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยบอกไว้ว่า2ตัวที่ใช้เป็นประจำนั่นคือโอเมกับอะเซทาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็บอกว่าในช่วงให้ผลผลิตเนี่ย ห้ามใช้หรือขอร้องกันว่างดใช้2ตัวนี้หันไปใช้ยาตัวอื่นที่มัน ไม่เป็นสารตกค้างที่จะมีการตรวจเช็คเจอ ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพราะฉะนั้นก็ต้องมาใช้ยาตัวอื่นเช่นฟอนิคามิดอาจจะแพงหน่อยแต่ตัวนี้เอาอยู่ อันนี้ก็คือจบไปแล้วนะครับเป็นการป้องกันกำจัดเพี้ยไปในตัวแล้วก็จะได้ใบไปในตัว หลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับถึงจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการแล้วเราได้ใบชุดเนี้ยใบชุดนี้เป็นใบสำคัญจะทำให้ตัดผลผลิตแล้วต้นไม่โทรมด้วยครับ
นับเป็นใบชุดหนึ่งไปเลยยังครับไอ้ใบชุดนี้
ถ้าเป็นบางท่านนะ
ครับ
สามารถที่จะนับใบชุดนี้เป็นใบที่หนึ่งได้อันเนี้ยเข้าอยู่ในกระบวนการโกงใบทำไมเราต้องกลับเข้ามาสู่กระบวนการโกงใบเพราะว่าบางสวนเนี่ย ตัดก่อน ก็ทำใบได้ไวแต่บางสวนนะตัดช้าการมาทำใบชุดแรกในช่วงที่เขาทำไปแล้วเดือนหรือ2เดือนเนี่ยเรามาเริ่มใบแรกเนี่ยมันช้าไปเพราะฉะนั้นมันจะเลยเวลาที่จะทำทวายเพราะฉะนั้นสามารถนับใบชุดนี้แต่ต้องมากพอนะนับใบชุดนี้เป็นใบชุดที่1ได้ แล้วนะแล้วหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเราไปกระชากใบเราไปบำรุงใบกระตุ้นใบอีกประมาณสักครึ่งใบหรือประมาณสัก 50% เราก็สามารถทำ สารได้ อันนี้คือการเตรียมความพร้อมตั้งแต่เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปอย่างนี้ง่ายๆนะครับ ว่าในช่วง 90 วันถึง 100 วันก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยนะเราจะต้องระวังในเรื่องของการพ่น ยาฆ่าแมลงยากำจัดโรคเงื่อนไขง่ายนิดเดียวถ้ามีอยู่2รุ่นหรือ3รุ่นตัดรุ่นแรกไป ก่อนตัดนะฮะก่อนตัดเว้นสัก10วันหลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยก็เฝ้าระวังพ่นยาป้องกันกำจัดเชื้อราและก็หนอนเอาไว้ก่อนแค่นั้นก็ถือว่าเพียงพอในสวนแล้วครับ
แล้วพวกปุ๋ยอะไรก่อนที่จะตัดต้องลงไหมครับ
ในเรื่องของปุ๋ย
ทางดิน ครับ
มองย้อนกลับมาในเรื่องของการพ่นยาฆ่าแมลงกันโรคมันก็จะเหมือนกันเพราะว่ามันมีชุดพี่และก็ชุดน้องอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในชุดพี่ เราใส่มาแล้วถ้ามองเฉพาะชุดพี่อย่างเดียวมันก็จบในช่วง 80-90 วันละนะฮะประมาณ 90 วันก็จบละทีนี้มันมีชุดน้องเหลืออยู่อีกเท่าตัวหรือประมาณอีก 50% เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราตัดอยู่ในกรอบการใส่ปุ๋ยก็สามารถใส่ได้เป็นปกติครับ
แล้วไอ้ตัวที่มันเป็นตัวหลังสูงอะครับอาจารย์
ตัวหลังสูงตัวท้ายสูง
มันใส่ช่วงนี้ตัวไอ้สูงครับ
ตัวท้ายสูงก็คือตัวโพแทสเซียมนะฮะตัวโพแทสเซียม
ตัวเคครับ อืมตัวเคครับ
ตัวโพแทสเซียมเนี่ยมีความสำคัญมากในเรื่องของการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลและก็สร้างสีโดยเฉพาะปุ๋ยตัวไหนที่มีเขาเรียกว่ามีค่าซัลเฟตสูงๆหรือเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100% ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเข้าสีและเข้าแป้งได้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยตัวท้ายเนี่ยผมยังมองว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะ
อืม
ส่วนสูตรปุ๋ยเนี่ยหลายท่านเขาบอกว่า12 12 ก็ใช้ได้ดี15 5 25 ก็ใช้ได้ดี15 5 35 ก็ใช้ได้ดีอันนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้12 12 17
12 2 7 ใช่ <laughs> ผมลืมไปตัว12 12 17นะแต่ต้องเป็นซัลเฟต100นะฮะ
อืมอืม
12 12 7 แล้ว15 5 20 ก็ต้องเป็นซัลเฟต100 15 5 25 ก็ต้องเป็นซัลเฟต100นะฮะหรือ15
อืม
5 35 แบบเนี้ยขอให้เป็นซัลเฟต100จะช่วยในเรื่องของการเข้าสีผาฝนได้ดีครับ
ใช้ช่วงระยะกี่วันได้ครับอาจารย์
ใช้ช่วงระยะช่วงระยะที่เหมาะสมก็คือระยะที่เปลี่ยนเนื้อวุ้นไปเป็นแป้งนั่นก็คือช่วง70 วันนะฮะ
อ๋อ
ช่วง70 วัน 75 วันได้นะครับ70 80 90 อ่ะ100ตัวพี่100นะแต่ตัวน้องยังมีอยู่
อืม
นะฮะในจังหวะที่เราใส่ตัวพี่70 วัน
ครับ
ตัวน้องอาจจะอยู่ที่45 วันได้
อืม
นะ45 วันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีกลมๆภาพรวมไว้อย่างนี้นะครับ
เออแล้วอย่างนี้ไอ้ชุดน้องมันโดนปุ๋ยซัลเฟตตัวหลังไปไม่เป็นไรเหรอครับ
อันนี้ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ปุ๋ยตัวท้ายเนี่ยจะช่วยในเรื่องของโครงสร้างภาพรวมนะฮะโครงสร้างภาพรวมปุ๋ยตัวหน้าช่วยในเรื่องของการยืดนะฮะยืดไซส์ยืดทรงหลังจากนั้นจะเป็น
อืม ครับ
balance และหัวท้ายนะครับจะได้ไซส์ได้ทรง
อืม
ใครที่ใส่ปุ๋ยในสูตรสเปค V shape ยิ่งเป็นซัลเฟต100เนี่ยลูกจะกลมเลยฮะนะฮะพูก็จะเต็มลูกก็จะกลมแล้วหนามก็จะสวย
อืม อืม
แป้งเข้าไว
ครับ
สีเข้าไว น้ำหนักไม่หายอันนี้คือ ซัลเฟต 100% ครับ
อาจารย์ครับแล้วไอ้ตัว เออ อ้าวลืม
เอาว่ากันในเรื่องจุดที่ต้องระวังนะแล้วก็ว่ากันในเรื่องของปุ๋ยในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับเรียบร้อยแล้ว
อืม
ที่เหลือก็คงไม่มีอะไรนะฮะคงไม่มีอะไรเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรว่ากันในเรื่องของโรคเหมือนกัน
อืม
นะครับ ในช่วงที่เราทำใบเราก็ต้องเฝ้าระวังมาตลอดนะฮะถ้าเจอเราก็ต้องมีการเยียวยารักษาแล้วช่วงโค้งสุดท้ายนะฮะหลายคนก็จะทิ้งเอาไว้ว่าอ่ะเก็บเสร็จปุ๊บค่อยไปทำอะไรต่อแต่จริงแล้วการทำทุเรียนนี่ไม่ใช่นะครับ ก่อนจะเก็บถ้าเกิดว่าเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเช่นเป็นเน่าคอดินเป็นเชื้อไฟท็อปต้นแตกยางไหลหรือมีมอดมีแมงมีด้วงหนวดยาวเจาะทุกอย่างต้องทำจบนะรอคำว่าเดี่ยวไม่ได้เลยใช้คำว่าเดี่ยวกับการทำทุเรียนไม่ได้ต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้จบแล้วหลังจากนั้นค่อยก้าวสู่กระบวนการเยียวยาหรือรักษาอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ไม่มีคำถามแล้วมีแค่เรื่องการให้น้ำอะครับอาจารย์ช่วง
ครับ
90 วันเป็นต้นไปเนี่ยให้น้ำอะไรยังไงบ้าง
เรื่องนี้ผมเกือบลืมนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในเรื่องของการให้น้ำเนี่ยผมมองว่าในช่วงที่ให้ผลผลิตเนี่ย
ครับ ครับ
ผลผลิตหรือลูกมันเนี่ยต้องการใช้น้ำมหาศาลในเรื่องของการเบ่งไซส์เบ่งพูขึ้นทรงนะโดยเฉพาะสร้างคุณภาพผลผลิตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วจะเกิดอาการขาดน้ำมันจะมีการโหยจะมีอาการเฉาสักระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราตัดผลผลิตไปแล้วเราต้องรีบให้น้ำเลยทันทีแต่ถ้าเกิดว่าตัดผลผลิตแล้วฝนตกอันนี้ก็โชคดีไปแต่หลายสวนไม่ได้โชคดีเหมือนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นให้จำไว้อย่างนี้ว่าหลักการง่ายๆถ้าตัดเก็บเกี่ยวผลผลิตไปจบเสร็จเรียบร้อยรีบให้น้ำนะฮะให้เท่าไหร่ให้เท่าที่เราเคยให้หรือจะให้มากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับมิฉะนั้นแล้ว
อืม
ตัดเสร็จคำว่าตัดลูกเสร็จแล้วโทรมอันเนี้ยจะเข้ามาอยู่ในสวนเราทันทีครับ
อืม แล้ว ช่วงปีเนี้ย
ครับ
ราคาไม่ค่อยดีเลยอาจารย์
ครับ
ณช่วงเวลาที่เราอยู่กันนะ ให้กำลังใจสมาชิกหน่อย
เอางี้นะครับในช่วงนี้ถ้าท่านใดที่มีผลผลิตนะครับได้ขายได้ตัดได้เก็บเกี่ยวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆนะฮะเราผ่านกระบวนการหนึ่งทำดอก รักษาหางแยได้นะครับทำลูกได้มีผลผลิตตัดขายแน่นอนว่าในเรื่องของ กลไกราคาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งหรือว่า ช่วยอะไรได้เลยแต่ที่แน่คือเราต้องให้กำลังใจตัวเองและผมเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับว่าปีนี้ เราได้ตัดผลผลิตขายมีเงินอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ก็ขอให้ได้มีเงินจากการตัดผลผลิตแบบนี้ถือว่าเพียงพอครับ
อาจารย์ครับเสริมนิดนึงครับ
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์ไปเข้าหาศูนย์วิชาการไอศูนย์อะไรนะ ศูนย์
สวพ
สพระยอง
ระยอง ครับสวพ
เขาให้ข่าวสารเรื่อง BY2 เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้
คืออย่างนี้สถานการณ์ในเรื่องของ BY2 นะครับที่ทางศูนย์เขาได้สุ่มเช็ค
อืม
ตัว BY2 เนี่ยไม่เจอ BY2 เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีพูดง่ายๆคือเช็คไม่เจอแต่จะไปเจอแคดเมียมในสวน
อืม
สุ่มเช็คจากสวนเจอแคดเมียมแต่เป็นค่าแคดเมียมที่ ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าอันตราย
อืม
ไม่เข้าเกณฑ์อันตรายเพราะฉะนั้นในเรื่องของแคดเมียมเนี่ยถ้าถามว่ามีไม่มีเนี่ย บอกได้เลยว่ามีแต่ ไม่เป็นโทษนะไม่เป็นโทษและไม่เป็นอันตรายส่วนมากที่จะไปเจอก็คืออาจจะมีสุ่มเช็คเจอสารเคมีบางอย่างที่เขาห้ามนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงอยากจะฝากไปถึงชาวสวนว่าสารเคมีที่ปลายทางเขา นะฮะกำหนดมาว่าควรเว้นควรเลิกใช้หรือ ควรหยุดใช้นะฮะในช่วงให้ผลผลิตก็ควรจะงดนะครับบางทีไปถึงเสร็จปุ๊บอาจจะสุ่มเช็คย้อนกลับมาก็คือเป็นหมายเลข GAP นั้นๆหมายเลข GAP นั้นๆจะมีปัญหาจะถูกเช็คกลับมานะฮะแต่มันจะให้ใครไปอธิบายจะให้ลงไปอธิบายหรือว่าเจ้าของสวนไปอธิบายกันแน่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้น ต้องเฝ้าระวังนะครับต้องระวังให้ดีและต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับให้ความใส่ใจให้ความสำคัญแล้วก็ต้องเข้าใจได้ว่าตัวที่เว้นนะฮะไปเช็คดูนะครับมีไม่กี่ตัวตัวที่เว้นเราก็ต้องเว้นครับ
อืม ไม่มีอะไรแล้วอาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมครับ
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ ไม่มีอะไรเสริมเว้นแต่ว่าเราจะก้าวเข้าสู่ในเรื่องของการฟื้นต้นว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเตรียมตัวสิ่งที่สำคัญที่ต้องใส่ใจมันคืออะไรอันนั้นไปคุยในคลิปต่อไปครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ